ตำนานหลอนภาคกลาง พิธี ยกศาลพระภูมิคืนเจ้าที่ ประเพณีนี้เป็นพิธีกรรมที่ละเอียดอ่อนและอันตรายของคนภาคกลาง เมื่อศาลพระภูมิเจ้าที่เก่าแก่ถูกทิ้งร้างหรือเสียหายหนัก ห้ามทิ้งโดยเด็ดขาด แต่จะต้องทำพิธี ยกศาลใหม่ และคืนศาลเก่า เพื่ออัญเชิญเจ้าที่เดิมไปอยู่ศาลใหม่ และปลดปล่อยวิญญาณที่สิงสถิตในศาลเก่าไม่ให้อาละวาด เรื่องราวเกิดขึ้นกับครอบครัวของสมหมาย ที่เพิ่งซื้อบ้านเก่าหลังหนึ่ง ในสวนหลังบ้านมีศาลพระภูมิไม้เก่าผุพังถูกทิ้งไว้ในพงหญ้า สมหมายไม่เชื่อเรื่องเจ้าที่ จึงตัดสินใจทุบศาลเก่าทิ้ง และนำไปกองรวมกับเศษขยะ โดยไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวหรือขอขมาใดๆ คืนนั้นเองลูกชายคนเล็กของสมหมายเริ่มกรีดร้องกลางดึก เขานอนไม่หลับและชี้ไปที่มุมห้องด้วยความหวาดกลัว เด็กบอกว่า คุณลุงแก่ๆตัวเล็กๆกำลังยืนจ้องเขาอยู่ที่มุมห้อง และพยายามจะเอาตุ๊กตาที่อยู่ในศาลกลับคืนไป ครอบครัวสมหมายปรึกษาผู้รู้และทราบว่าพวกเขาได้ทำผิดผีอย่างร้ายแรง จึงต้องรีบทำพิธีเผาทำลายศาลเก่าอย่างถูกต้อง และทำการขอขมาเจ้าที่ที่ถูกลบหลู่ ในคืนที่ทำพิธีเผาศาลเก่าที่ลานกว้างใกล้บ้าน ขณะที่ไฟกำลังลุกโชนเผาทำลายศาลไม้ที่ผุพังอยู่นั้น ทุกคนก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากกองไฟ เสียงนั้นเป็นเสียงแก่ๆที่ฟังดูโกรธแค้นและเจ็บปวด พวกเจ้า เผาบ้านของข้า ข้าจะไม่มีที่อยู่ ข้าจะตามไปอยู่กับพวกเจ้า ข้าจะอยู่ในบ้านของพวกเจ้าแทน ทันใดนั้น เปลวไฟก็พุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ และเงาร่างเล็กๆ คล้ายมนุษย์ก็ปรากฏขึ้นในกองไฟ เพียงชั่วพริบตา เงาร่างนั้นก็พุ่งออกมาจากกองไฟ แล้วหายวับไปในความมืดที่มุ่งตรงไปยังบ้านของสมหมาย หลังจากเผาศาลเก่าเสร็จสิ้น สมหมายและภรรยารู้สึกเย็นวาบและรีบกลับเข้าบ้าน เมื่อพวกเขาเข้ามาในบ้าน สิ่งที่พบคือ ของใช้ในบ้านถูกจัดเรียงใหม่ในลักษณะที่แปลกประหลาด เช่น รองเท้าถูกวางเรียงเป็นคู่ๆตรงกลางห้องนั่งเล่น ที่น่ากลัวที่สุดคือ ที่บริเวณบันไดขึ้นบ้าน มีรอยเท้าเล็กๆสีดำที่เกิดจากแอเท่าฐาน ปรากฏขึ้น และรอยเท้าเหล่านั้นเดินนำเข้าไปยังห้องนอนของลูกชายคนเล็ก สมหมายรู้ทันทีว่า วิญญาณเจ้าที่เก่าที่ถูกทำลายที่อยู่ ได้ย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในบ้านของเขาแล้ว พวกเขาต้องเชิญพราหมณ์ผู้เชี่ยวชาญมาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณให้ออกจากบ้าน และต้องสร้างศาลพระภูมิใหม่อย่างถูกหลัก พร้อมทำพิธีขอขมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เป็นเวลาหลายวัน จึงจะสามารถขับไล่วิญญาณร้ายออกไปได้ ตำนานนี้สะท้อนความเชื่อของคนภาคกลางที่ให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทาง ว่าเป็นผู้ดูแลที่แท้จริงของแผ่นดินและบ้านเรือน การลบหลู่หรือทำลายที่อยู่ของท่านโดยพลการ จะนำมาซึ่งความพิโรธและการเข้ายึดครองบ้านของผู้ที่กระทำผิด